บุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่เติมได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา แค่ 219 จัดเต็มทะเลซีฟู้ดกินชีสได้ไม่อั้นไม่มีบวกเพิ่ม ร้านนี้ชื่อร้านลักจุ่มมุมตึกนะครับ เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี 4 หลังเที่ยงคืนราคาแค่ 199 เท่านั้นรายอาหารเขามีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรืออาหารทะเลบอกเลยว่าคุ้ม ผักก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายชนิดกันเลยทีเดียว ของทานเล่นเขาก็เยอะมีทั้งปอเปียะทอดน่องไก่ทอด เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดและเฟรนช์ฟรายซูชิหรือสลัดโรลเขาก็มีเค้กไข่ฟูๆนุ่มๆหอมๆเขาก็อร่อยมาก ที่ร้านเขามีโซนส้มตำให้ด้วย จะตำเองกินกี่ครกก็ได้ ชีสตรงนี้คือหยิบได้ไม่อั้นไม่มีบวกเพิ่ม น้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วตัดสามรส น้ำรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วมีทั้งน้ำอัดลมและน้ำหวานเลย เป็นร้านที่ผมกินตั้งแต่สมัยเรียนจนเรียนจบทำงานก็ยังมากินอยู่ ติดใจเพราะร้านนี้น้ำจิ้มเขาอร่อย แล้วของเขาก็คัดคุณภาพมาดีมากๆ ไส้หมักพริกไทยดำร้านนี้อร่อยจริงอยากให้ทุกคนได้มาลอง ผมชอบตรงที่กระทะสามารถทำปิ้งย่างและชาบูได้ทั้งสองแบบ ตอนนี้เขามีซุปหม่าล่าให้เลือกถึง 6 ซุปเพิ่มแค่ 40 เองทุกคน ใครสายหม่าล่าต้องมาจัด อยากกินแบบเกาหลีโคชูจังเขาก็มี กุ้งที่นี่ไซส์ใหญ่มีไข่เกือบทุกตัว เอามาย่างเนยหอมๆ กินกับชีสที่ร้านแบบไม่อั้น บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมาก กุ้งย่างกระทะหอมๆเนื้อแน่นๆ จะกินกับถั่วตัดสามรสหรือจะราดซีฟู้ดฉ่ำๆแบบนี้ก็โคตรเด็ด ที่ร้านเขามีสปาเกตตี้ด้วยบอกเลยว่าห้ามพลาด ปิดท้ายด้วยผลไม้และไอศครีมโคตรคุ้มเลยครับทุกคน ลักจุ่มมุมตึกเปิด5โมงเย็นถึงตี 4 กินอิ่มได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแบบนี้ต้องไปลองกันนะครับ